สวัสดีนะคะ วันนี้ดาวก็พามาชมเป็นทุเรียนสายพันธุ์แดงอินโดนะคะ ที่ให้ดูอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นทุเรียนสายพันธุ์แดงอินโดนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์แดงอินโดนะคะ เขาจะมีความแตกต่างนะคะ ใบของเขาเนี่ยจะโตนะคะ โตหนา โตมากนะคะนี่ แล้วก็หนาด้วยนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์แดงอินโดของแท้นะคะ ของแท้จากประเทศอินโดเลยนะคะ เราก็ได้สั่งซื้อต้นพันธุ์จากประเทศอินโดมาหลายปีนะคะ หลายปีแล้วประมาณสักสามปีนะคะ สามปีสี่ปีได้นะคะ ทุเรียนสายพันธุ์แดงอินโดตอนนี้มาปลูก ลูกค้าที่ซื้อแล้วก็เอามาปลูกที่ที่ภาคใต้นะคะ ของลูกค้าที่ปลูกตอนนี้ออกลูกได้รับผลผลิตแล้วนะคะ เนื้อเป็นสีแดงด้วยนะคะ แต่ของเขายังเป็นไม่กี่ลูก ปีนี้รู้สึกว่าจะเป็นสักสิบกว่าลูกนะคะ ที่เก็บไว้อ่าพอดีพี่เขาเป็นลูกค้าของทางร้านของเราก็ได้ถ่ายรูปมาให้ดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปดอกนะคะ ผลนะคะ ก็เนื้อจะเป็นสีแดงอย่างที่เห็นเลยนะคะ เนื้อเป็นสีแดงเข้มเลยนะคะสำหรับทุเรียนสายพันธุ์แดงอินโดนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดู แดงอินโดเนื้อจะเป็นสีแดงเข้มนะคะ ถ้าเป็นของแท้เนื้อไม่เป็นสีเหลืองนะคะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวพาไปดูอ่ะ นี่นะคะ นี่ไซส์กระโดงก็มีด้วยนะคะ มีอยู่ไม่กี่ต้นเนาะทุเรียนสายพันธุ์แดงอินโด ต้นพันธุ์สวยสมบูรณ์พร้อมปลูกเลยนะคะ แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวให้ดู อืม ต้นพันธุ์สวยพร้อมปลูกเลยนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์แดงอินโดนะคะ นู่นต้นนั้นกระโดง กระโดงมองเห็นเลยนะคะ เห็นแต่ไกลเลยกระโดงนะคะ แดงอินโดไซส์ถุงกระโดง อ่ะ อันนี้ก็เป็นกิ่งข้างนะคะ กิ่งข้าง ต้นพันธุ์สวยพร้อมปลูกเนี่ยนะคะดูไซส์ไซส์อยู่ที่แปดสิบเซนเต็มนะคะแปดสิบเซนจะเข้าสิบนะคะเห็นไหมคะเนี่ย ต้นพันธุ์สวยสมบูรณ์มากนะคะ ทุเรียนแดงอินโด แดงอินโดนะคะ เป็นทุเรียนที่เขาจะโตไวมากนะคะ โตไวมากเลยสำหรับทุเรียนแดงอินโดนะคะ ปลูกแป๊บเดียวก็ ก็เลยหัวนะคะ อ่า อันนี้ก็ใช่แดงอินโดนะคะ เนี่ยแดงอินโด แดงอินโดทั้งหมดเลย ต้นพันธุ์สวยสมบูรณ์นะคะ อ่า ดูใบนะคะ ลักษณะใบของแดงอินโดเนี่ย ใบจะหนามากนะคะ ใบจะหนา ลำต้นจะอ้วน ใบของเขาจะหนาแบบนี้นะคะ นี่ เห็นไหมคะเนี่ย ถึงว่าจะเป็นกิ่งข้าง กิ่งแทนนะคะ ดู ดูการที่เขาแตกยอดแต่ละยอดนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย จะแตกทีหนึ่งสามยอดสี่ยอดแบบนี้เลยนะคะ กิ่งของเขาจะแตกเยอะมากนะคะ เนี่ย อ่า เห็นไหมคะเนี่ย อันนั้นจะเป็นกระโดง อ่า เห็นไหมคะเนี่ย กระโดงมีอยู่หลายต้นนะคะ ประมาณสิบยี่สิบต้นตอนนี้นะคะ อ่า สวยนะคะ แดงอินโด ใบเขาจะหนามากนะคะ นี่ ใบจะหนาแบบนี้เลย ทุเรียนสายพันธุ์แดงอินโดของแท้ใบจะโตแบบนี้ แล้วก็ที่สำคัญใบต้องแข็งนะคะ ใบต้องหนาต้องแข็ง ถ้าใบโตใบนุ่มใบอ่อนนะ ใบเป็นโลนนะ ไม่ใช่แดงอินโดนะคะ ลูกค้า ใบเป็นโลนนะ ไม่ใช่แดงอินโดนะคะ แดงอินโดแต่เป็นแดงอินโดที่เสียบยอดที่ไทยนะคะ ไม่ใช่ของแท้เนื้อจะเป็นสีเหลือง อย่าบอกว่าของแท้ของไม่แท้เลยเนาะเนื้อเขาจะเป็นสีเหลืองนะคะ คนละเนื้อกัน แต่ถ้าเป็นของอินโดของแท้เนี่ยที่ทางร้านเราจำหน่ายอยู่ที่ให้ดูคลิปอยู่ต้นพันธุ์ตอนนี้เนื้อเขาจะเป็นสีแดงเข้มเลยนะคะ อันนี้เนื้อจะเป็นสีแดงเข้มเลยทุเรียนสายพันธุ์แดงอินโดของแท้จากประเทศอินโดนีเซียเลยนะคะ เราก็ได้สั่งต้นพันธุ์มาจากประเทศอินโดนีเซียนะคะ อ่ามาขายตลอดหลายปีแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ออกลูกแล้วนะคะ ฝั่งไทยของทางร้านของดาวตอนนี้ที่ปลูกไปอ่ะยังไม่ออกลูกนะคะ เริ่มออกดอกปีนี้แต่ดอกก็หลุดร่วงไปหมด ดอกของเขาเป็นสีชมพูนะคะ แดงอินโดดอกไม่ได้เป็นสีเหลือง เนื้อของเขาจะเป็นสีแดง ดอกจะเป็นสีชมพูนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์แดงอินโดนะคะ โดยดอกของเขาไม่ได้เป็นสีเหลือง ถ้า เอฟ ซี หรือว่าลูกค้าที่ดูอยู่ที่อ่าชุมชนก็จะเห็นนะคะ เพราะดาวได้ลงคลิปดอก ดอกทุเรียนสายพันธุ์แดงอินโดไปนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์แดงอินโด สนใจก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรเสริมนิดนึง ทองลาบูนะคะ ทองลาบูใบของเขาก็จะเป็นลนๆนะคะ เป็นลนๆอย่างที่เห็นแบบนี้นะคะ เนี่ย เป็นลนๆนะคะ ตอนนี้ต้นพันธุ์เรามีไม่เยอะแล้วแล้วนะคะ มีอยู่สักประมาณสัก กี่ต้นไม่รู้ประมาณสัก ห้าสิบต้นได้มั้งคะ ต้นพันธุ์จะหมดอีกแล้ว ถ้าสั่งมารอบหลังก็จะมาช้ามากกว่าจะได้มาประมาณห้าเดือนหกเดือนนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์ทองลาบู ทุเรียนสายพันธุ์แดงอินโดนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสอบถามมันเข้ามาได้เลยนะคะ